สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่ค่ะ เป็นประตูเข้าแล้วนะคะ ประตูเข้าด้านนี้นะคะ เอฟ ซี ก็มานั่ง แล้วก็เดินไปจุดนี้นะคะ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย
โอ้ เดินสวนกับภาษา โอ้ เอฟ ซี ถ่ายรูปกับ ลุงอ่า ประตูนะคะ นี่ค่ะ
โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน ของทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
ด้านจอดรถอยู่ด้านนู้นนะคะ บรรยากาศหน้าลานองค์ปู่ก็เช่นเดิมนะคะ ก็มีการลำแล้วก็มี เอฟ ซี มาเที่ยวนะคะ ถ่ายรูปด้านหน้าก็ถ่ายรูปกับ อ่าป้ายขององค์ปู่ถ่ายกับองค์ปู่นะคะ บรรยากาศอ่าแต่ละวันแต่ละวันที่โคกหนองนานะคะ อ่าจะให้ชมนะคะ บรรยากาศ วันนี้นะคะ เป็นวัน อ่าจันทร์นะคะ วันนี้ค่ะ วันจันทร์แล้วนะคะ ค่ะ วันอาทิตย์หนาแน่น วันจันทร์ก็ ปะปอยไม่มากเท่าไหร่นะคะ มีย่าอาชิลำเดียววันนี้นะคะ ลำให้กับเอฟซีของย่าอาชิลำเดียวนะคะ
หลับเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่
ต่อไปก็จะมีการลำขีอง
นอเนื้อเส ยน
ด้านทาง อ่า ลุงฟื้นแต่งตัวอยู่นะคะ มีลุงฟื้น
ลูกขอเรียนอัญเชิ
มีเก้าคนนะคะ ต่อไปนะคะ
ญมา
อ่าเรามาชมร้านสี่ร้าน
ประทับดงจำปานี
ด้านหน้านะคะ
ประทับดง
ด้านหน้าร้านสี่ร้านนะคะ
จำปา
ร้านชิดนะคะ ยายฮันนี่เป็นคนเฝ้าร้านนะคะ เป็นคนดูแลร้านให้กับชิดนะคะ นี่คือร้านชิดนะคะ ร้านของแอดชิดนะคะ โอ้นู่นคนขายไปไหนแล้วจับรถอีกแล้ว เดี๋ยวลูกพี่มาตัดเงินเดือนเลย โอ้โห โอ้โห มีที่นั่งให้สบายเลย ที่นั่งที่ขายแอดชัยหาอะไรเนาะ
น็อตครับยิงไอ้นั่นโคมไฟให้ป้า
โอ้โห อ๋อ แอดชัยก็จะหาน็อตไปยิงโคมไฟให้ป้า อ๋อ อืม ช่างชัย มาอยู่ที่โคกหนองนาเป็นช่างหมดนะคะ ช่างชัย <laughs> ช่างชิด ช่างชิดนี่ไม่ได้เป็น ช่าง ช่างชิดนี่เป็นคนช่วย แล้วก็เป็นที่ไว้เก็บอุปกรณ์ ร้านช่างชิด โอ้ย มาดูของชิดก่อนมีอะไรมั่ง ถุงละ โอ้โห ถุงละร้อย มีปลา ปลาแห้งด้วย โอ้โห ทางนั้นมีเส้นมาม่า รสกุ้ง รสหมูสับ มีทุกรสเลยนะคะ มีน้ำร้อนด้วย นี่กาน้ำร้อน โอ้โห สุดยอดเลย เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่มานะคะ ไหว้ปู่ไม่หิวแล้วนะคะ ค่ะ มา ซื้อได้นะคะ ร้านชิดนะคะ บริการ บริการแล้วนะคะ มาม่านะคะ มีทุกรสเลยนะคะ โอ้โห นั่นค่ะ เอฟ ซี โอ้ คนสวยจะรำอีกแล้ว โอ้โห
เอาย่าไม่ได้รำบ่
ย่าไม่ได้รำ
อ๋อเขารันเขารันเขากำลังรันอยู่
อ๋อ
รันจำเป็นคิว
อ๋อ ใช่ใช่
เป็นไงคะ
ตามคิว
จุด จุดจุดจุดร้อยร้อยพวงมาลัย
จุดร้อยพวงมาลัยโอเคเลย
ค่ะ
โอเค โอเค
พอดีร้านยังไม่ยังไม่เสร็จก็เลย
อ๋อ
มานั่ง ร้อยพวงมาลัยค่ะ
เออ เหรอ โอ้
จ้า
ร่มนี่ต้องหาร่มใหญ่ๆกว่านี้สักหน่อยเนาะ
อ่า นะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้แผนกเสริมนะ
อ๋อแผนกเสิร์ฟโอเค
แผนกเสริมนะคะ ร้อยพวงมาลัยค่ะ
โอเคโอเค
เพราะว่าวันหนึ่งต้องใช้เยอะอยู่เพราะว่าบางทีเขามาบูชาพวงมาลัยเยอะ
ใช่ เออเออจ้าจ้า
จ้ะ บางทีร้อยไม่ทัน
โอ้ยเหมือนกันนั่นแหละย่าก็แผนกทำบายสี
เออ จ้ะ
ตอนนี้บายทำบายสีก็ได้หนึ่งอันแล้วก็ออกมาเดินก่อนอ่า
ก็คือบางทีร้อยเราก็ต้องแบบไม่ได้เคลื่อนไหวนะ
ใช่เหมือนกันเหมือนกันอ่านี่ดูเรามาชมดูคนสวยก่อน
เออ
โอ้ยตาข่อยกะมีอยู่ โอ้ยลุงจิมเอ้ยลุงจิมโอ้ยตาข่อยสองหน่วยพุ่นได้ล่ะใส่เข้าไปอีกกะสี่หน่วยโอ้โหข่อยมาซองคนงามนะคะคนงามกำลังแต่งตัวโอ้โหนี่กระจกส่องไหนกระจกส่องอันนี้แหละกระจกส่องนะโอ้ย <laughs> นี่คือกระจกส่องโอ้โอ้โหรูปร้านลุงจิมอือโอ้โห
ยี่สิบกรอบไหมครับ
อ๋ออะไรนะคะ
กรอบไหมครับ
โอ้โหเท่าแก่เฮียอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งอ่าเดี๋ยวได้ตังค์ก่อนค่ะโอ้น้องโอ <laughs> เจ๋วโอ้โหสุดยอดเลยร้านทำไมไม่ถ่ายรูปคนสวยรูปคนสวยเหมือนนี่เหมือนนี่เหมือนนี่เหมือนน้องเมย์นี่นี่ถ่ายแบบนี้มาโชว์สักกรอบสิไอโอ้ถ่ายคนสวยมาโชว์สักกรอบสิเหมือนของน้องเมย์นี่พอดีแต่งชุดสวยเลยนี่ไปถ่ายเลยโอเคเลยนี่โอ้โหเจ๋วนี่เจ๋วเจ๋วโอ้โหสวยแล้วอืมนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ